โมเมนต์สุดซึ้ง นัท-เต๋า แฟนๆกรี๊ดลั่น ภาพนี้ที่รอคอย แห่แชร์คลิปโมเมนต์สุดซึ้งของอดีตคู่รักนักร้องดังยุค 90 เต๋าสมชายเข็มกลัดและนัทมีเรีย หลังจากต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัว เหลือไว้เพียงความทรงจำ ล่าสุดทั้งคู่โคจรมาเจอกันอีกครั้งบนเวทีคอนเสิร์ต Grammy XRS 90s Anniversary Concert เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 29 กรกฎาคม โดยนัทมีเรียได้ออกมาร้องเพลง รักไม่ช่วยอะไรเลย เพลงดังของเธอเมื่อ 17 ปีก่อน แล้วได้เผยว่าเพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS ค่ะ ซึ่งเต๋าสมชายก็ได้ออกมาเซอร์ไพรส์คนดูบนเวที เรียกเสียงกรี๊ดลั่นฮอนาทีที่ทั้งคู่มาเจอกัน นัทบอกกับเต๋าว่า ผ่านไปแล้ว 20 ปี เพลงนี้ก็ยังเป็นเพลงที่แต่งให้คุณเลยนะ จากนั้นเต๋าก็ได้โพสต์สวมกอดนัทเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอจากแฟนๆ และทั้งคู่ยังได้ร้องเพลงด้วยกัน ในเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียวอีกด้วยทำเอาแฟนๆ ต่างประทับใจในมิตรภาพที่สวยงามของทั้งคู่